เอาละฮะ และในวันนี้คุณ DOM Studio ก็ได้ลงคลิป Skibidi Toilet Multiverse ซีซั่นแปดเรียบร้อยแล้วเลยครับ ซึ่งเป็น Full Episode ที่จะรวมทุกตอนเอาไว้ด้วยกัน แล้วก็จะมี Secret Scene อยู่ด้วยกัน สอง ซีนครับ ซึ่งจะเป็นซีนที่พวกเราไม่เคยได้ดูมาก่อน เพราะฉะนั้นถ้าหากเพื่อนๆพร้อมแล้ว หยิบน้ำหยิบหนมให้พร้อม แล้วไปลุยกันเลยครับ คำเตือน เนื้อหามี spoil และผลงานทั้งหมดเป็นของคุณ DOM Studio ใน Secret Scene แรกนะครับ จะเป็นฉากความฝันของพี่ cameraman กล้องถ่ายรูป ซึ่งผมก็พยายามวนดูหลายรอบ ว่าฉากนี้มันเป็นฉากอะไรกันแน่ เท่าที่ผมจะเดาได้ มันก็คือฉากสงครามที่พี่แกฝันร้ายนั่นเองครับ หลังจากนั้นตัวของพี่แกก็จะตื่นขึ้นมา และเราจะได้เห็นว่าตัวของพี่แกนั้นอยู่ในบ้านหลังหนึ่งซึ่งพี่แกเนี่ยนอนอยู่บนพื้นนะครับ ซึ่งพอตัวของพี่แกลุกขึ้นมา เราจะได้เห็นหน้าต่างและผ้าม่านที่ปลิวไสวเลยแหละครับ เรียกได้ว่าเหมาะกับการอยู่อาศัยมากๆนะครับบ้านหลังนี้ โดยที่รอบๆ ก็ยังจะมีโซฟาแล้วก็ชั้นหนังสืออีกด้วย บ้านหลังนี้ดูเหมือนจะไม่ใช่เขตสงครามครับ เพราะว่าข้าวของเครื่องใช้ในบ้านทุกอย่าง ดูสมบูรณ์ไม่มีปัญหาอะไรเลย หลังจากตัวของพี่แกตื่นขึ้นมา พี่แกก็จะเดินไปที่ตู้เย็นทันทีครับเพราะกับหยิบข้าวของออกมาจากตู้เย็น แถมตู้เย็นยังใช้งานได้อีกด้วย พร้อมยังมีผักสด มีมะเขือเทศ และดูตอนที่พี่แกหั่นมะเขือเทศสิครับ มันยังดูสดใหม่อยู่เลย และนี่เป็นครั้งแรกนะครับ ที่เราจะได้เห็นพวก cameraman ทำอาหารแบบนี้ และพอพี่แกหั่นมะเขือเทศไปได้สักพัก พี่แกก็จะไปเปิดน้ำที่ซิงค์ล้างจาน เพื่อเตรียมล้างของ แล้วก็จุดเตาแก๊ส เพื่อที่จะทอดเนื้อชิ้นโตๆอีกด้วย โอ้โห เห็นแล้วหิวเลยครับทุกคน หลังจากเอาเนื้อลงกระทะเสร็จแล้วนะครับ พี่แกก็จะหันมาหั่นผัก แถมตรงหน้าของพี่แกจะมีหนังสือที่เขียนว่า Cook Cook อยู่ด้วยครับ ซึ่งหนังสือเล่มนี้ก็คือหนังสือสูตรทำอาหารนั่นเองครับ ที่การันตีความอร่อยโดยเชฟ tvman ที่เป็นเจ้าของหนังสือเล่มนี้ พอพี่แกจัดการเตรียมอาหารเสร็จเรียบร้อย พี่แกก็เตรียมจะยกไปที่ไหนสักที่หนึ่งครับ ซึ่งพี่แกก็จะเดินมาหยุดที่หน้าห้องห้องหนึ่ง โดยที่หน้าห้องจะมีรูปสัญลักษณ์ของพวก cameraman อยู่ด้วย จากนั้นฉากจะตัดเข้าไปในห้องนะครับ ซึ่งเราจะได้เห็นรูปวาดของพี่ cameraman กล้องถ่ายรูป กับพวกกลุ่มของ Pencil Man อีกด้วย โดยที่พี่ cameraman กล้องถ่ายรูป ก็จะเคาะประตูก่อนที่จะเข้าห้องด้วยนะครับ โหมีมารยาทมากๆ เมื่อเปิดประตูเข้ามา เราจะได้เห็นเตียงนอนครับ แล้วก็บนเตียงนอนจะมีเด็กอะไรนะ เด็กเนี่ยนะ ผมรู้สึกว่าน่าจะเป็นเด็กนะครับ เพราะว่าตัวเล็กมากๆ แถมยังคลุมผ้าห่มไว้อีกด้วย นี่เริ่มทำให้ผมสงสัยแล้วแหละครับว่า น้องที่คลุมโปงอยู่ตรงนี้ คือเด็กจริง ๆ ที่เป็นมนุษย์ใช่หรือเปล่า ซึ่งถ้าจะให้ผมเดา ผมก็รู้สึกว่าก็อาจจะใช่ก็ได้ เพราะว่าพี่ cameraman กล้องถ่ายรูปต้องเตรียมอาหารมาให้ด้วยครับ และอีกอย่างหนึ่งที่ผมสงสัยก็คือ น้องมีความเกี่ยวข้องอะไรกับพี่ cameraman กล้องถ่ายรูปกันแน่ เพราะดูเหมือนว่าพวกแกจะสนิทสนมกันมากเลยนะครับ แถมพี่ cameraman กล้องถ่ายรูปยังรับบทเหมือนเป็นพ่อบ้านอีกด้วย ที่คอยดูแลเด็กคนนี้ หรือถ้าจะให้ผมกาวกว่านั้น ผมคิดว่าเด็กคนนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับพวก Pencil Man ครับ โดยที่ในระหว่างที่พี่ cameraman กำลังยืนดูน้องอยู่ อยู่ดีๆก็มีสัญญาณดังขึ้นมา พร้อมกับที่ข้อมือจะมีหน้าจอที่เขียนว่า To our final battle to Skibidi Toilet Base หนึ่ง ซึ่งเป็นข้อความเดียวกันกับที่แก๊งของพี่คิริโตะได้รับเลยแหละครับ แถมถ้าเพื่อนๆสังเกตดูดีๆ บริเวณนี้จะมีหนังสือที่เขียนว่า Speaker อีกด้วย นอกจากนั้นยังมีหนังสือทีวี Clock Drill Pencil อีกด้วยครับ เมื่อตัวของพี่ cameraman กล้องถ่ายรูปได้เห็นดังนั้น พี่แกก็รีบเดินออกจากประตูไปทันที แต่ก็ยังมีหันมามองน้องอยู่บ้าง ด้วยความเป็นห่วงนะครับ และเราจะได้เห็นรูปของพี่ cameraman กล้องถ่ายรูปที่หัวเตียงอีกด้วย เอาล่ะมาที่ฉากความลับฉากที่ สอง กันบ้างครับ ซึ่งฉากนี้จะเป็นฉากที่เราได้เห็น Skibidi Toilet หุ่นยนต์ตัวหนึ่งกำลังเจาะอะไรบางอย่างอยู่ครับ และเมื่อกล้องซูมออกมา มันดูเหมือนเป็นตู้ขนาดใหญ่ครับ ซึ่งบริเวณด้านล่าง เราจะได้เห็นพวก Skibidi Toilet ที่เป็นหุ่นยนต์อยู่เพียบเลยแหละครับ หลังจากนั้นเราจะได้เห็นแท่นไฮดรอลิกที่ยกเจ้า Skibidi Toilet หุ่นยนต์สองตัวขึ้นไป ซึ่งเจ้า สอง ตัวนี้ก็จะหันมามองหน้ากันอีกด้วย โดยที่เจ้า Skibidi Toilet สอง ตัวนี้จะถูกยกขึ้นมาบริเวณหน้ากล่องพอดีครับ และพอมาถึงกล่องก็ได้ถูกเปิดออกทันที และเราจะได้เห็นว่าภายในมีประตูอยู่ครับ หลังจากนั้นเราจะได้เห็นว่าประตูค่อยๆถูกปลดล็อกออก แล้วก็เปิดออกมาอย่างช้าๆ สิ่งที่อยู่ภายในประตูนั้นก็คือ G-Man Skibidi Toilet นั่นเองครับ หรือว่านี่จะเป็นสัญญาณที่บอกกับพวกเราว่า G-Man Skibidi Toilet กำลังจะกลับมา โดยที่ถ้าหากเพื่อนๆจำได้ G-Man Skibidi Toilet นั้นหายไปจากจักรวาลของคุณ DOM Studio นานมากๆแล้วแหละครับ ซึ่งเราไม่ได้เห็นแกเลย โดยที่พักหลังๆ คนที่มามีบทบาทมากๆก็คือเจม่วงซะส่วนใหญ่เลยครับ และแถมเจม่วงก็ยังมีเจ้านายเป็นของตัวเองอีกต่างหาก โดยที่เจ้านายของเจม่วงไม่ใช่ G-Man Skibidi Toilet อย่างแน่นอนครับ เพราะแม้แต่ปู่วิทย์ก็ยังคิดจะหักหลังเจม่วง และแถมเจม่วงก็ยังบอกเอาไว้อีกว่า เป้าหมายของเจ๊แกคือทำลายทุกเผ่าพันธุ์อยู่แล้ว หมายความว่าแม้แต่พวก toilet ก็ไม่เว้น ซึ่งนี่ก็เป็นตัวบ่งบอกชั้นดีเลยแหละครับว่าเจ้านายของเจม่วงนั้นไม่มีทางเป็น Skibidi Toilet อย่างแน่นอน และการที่เราได้มาเห็นฉากลับฉากนี้ อย่างน้อยมันก็ทำให้เราได้รู้ว่า G-Man Skibidi Toilet นั้นยังมีชีวิตอยู่ครับ ส่วนเรื่องที่ว่า G-Man Skibidi Toilet จะออกมาโลดแล่นเมื่อไหร่ เราก็ต้องรอติดตามชมกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ